สวัสดีตอนค่ำๆนะครับ วันนี้รถช่างเขียวนะครับ นี่คนถ่ายก็รู้สึกว่าจะได้ที่แล้วนะครับ คันนี้มีอะไรบ้างนะครับ มี ยกฝาตู้นะครับสองนิ้ว แล้วก็ ตัดนิ้วตู้นวด แล้วก็ถอดวงเดือนนะครับ การเกี่ยวก็ประมาณนี้นะครับ ดูเองครับ รู้เรื่องครับ ข้าวสะอาดครับ ไม่มีติดรวงนะครับ คำสเตอร์นะครับเป็นสิบแปดฟันนะครับ ดูบอลครับดูน้ำครับน้ำเยอะแยะครับโอ้โหใส่จะขนาดไหน ดูน้ำนะครับ อยากวัดกับรถถังอยู่ช่างเขียวบอก อยากให้รถถังลุงมาลองอ่ะมันเป็นยังไงเนี่ย ไปแล้วครับพูดถึงลุงครับรถตำรวจมาแล้วครับ โอ้โหทันใจจริง น้ำเยอะครับน้ำเยอะ เสร็จแล้วครับวันนี้ สิบกว่าไร่ครับนิ่มๆ ทำแล้ว ลมครับลม แถวนี้เป็นนาดินทรายนะครับ สเต็ป บ้านๆนะครับ โอ้ อย่างนี้ต้องเอาเรือดำน้ำมาเกี่ยวแล้วนะครับ เนี่ยคนจะขับเรือดำน้ำให้เขารออยู่นะครับเอามาให้เลยนะครับ ฝากถึงลุงด้วยนะครับเอาเรือดำน้ำมาเกี่ยวข้าวหน่อยนะครับช่างแหบอกครับ <laughs> ทำแล้วครับวันนี้ไปแล้ว ฮะ